เลยลูกน่ะเห็นไหมนั่นคุณยายใส่ผักเยอะเมื่อวานนี้ว่าคุณยายใส่ผักน้อยวันนี้คุณยายใส่ผักเยอะขึ้น
อืม
จับผักกินกินผักไม่
เอาวันนี้พี่ต้ากินอะไรครับ
กินพิซซ่า
โอ้ย
กินกับอะไรอีกลูกผัดข้าวอะไรนะผัดกะเพราใส่อะไรลูก
ผัดกะเพราใส่อะไรครับ
ใส่หมูสับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ น่ากินจังเลยเนี่ย
อร่อยไหมครับพี่ต้า
อ่ะพี่ต้าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับสวัสดีครับ
ละ
บัตเตอร์ครับสวัสดีครับก่อนครับ
อันนี้สวย
บัตเตอร์สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆก่อน
เพื่อนๆเราจะมากินพิซซ่ากันเลย
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนสิ สวัสดีครับอืม อ้าวทีนี้
แต่ว่าขอเพื่อน
ครับ อ่ะเพื่อนๆครับดูนะครับบัตเตอร์จะกินนิดหนึ่งนะครับ
ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ๆไม่ใช่แบบเมื่อเลย
อืม
แล้วพี่ตากินผู้เดียว
ต้า
เพราะมันจะไปไหนมันกลัวฟ้า
อ่ะทีนี้เราก็ใส่อะไรครับ
ไม่กินทอด
ใส่มะเขือ ลงไป
ใส่ด้วย
เดี๋ยวเอากรรไกรให้แป๊บนึง
ถ้าผสมกันอย่างนี้เป็นทอดเป็นทอดทอดดอกและบาโลนี่เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนโบโลน่าดาโก้
กรรไกรตัดเอา
โบโลน่าอะไรไง ครีมหมีอันนี้ไส้โมริงาเด้นี่เป็นผัก ลาโน ผักลาโนแล้ว ผักลาโน ผักลาโนตรงผักเอามานี่พี่เพื่อนเพื่อนเอามานี่ไอ้เพื่อนนี่
อ่า
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
ตัดตรงมุมเยอะทำให้ดูก่อน ตัดแค่นี่ทำให้ดูอย่างนี้ เวลาตัดก็ตัดแค่มุมอย่างนี้ นี่นิดเดียวพอแล้วก็จะเทได้นะครับ อันนี้มันหมดละ อ่ะ อ่ะตัดมาก เราเราจะตัดเฉพาะพอกินอย่าไปตัดเยอะ
พ่อ
ครับอย่าอย่า
นี่หรอ
นิดเดียวพอเออนั่นแหละ
รู้สึกว่าอยากกินน้ำเย็นจัง
อุ้ยเจ็บคออยู่ไม่ใช่เหรอเจ้าครับ บีบมาเลยครับ
คุณยาย
น้ำยังไงน้ำกระป๋องนะลูก
อ้าวลูกอ่ะ
ไม่เย็นมาก
มันไม่อร่อย
นี่
ไม่อร่อย
เหยาะเหยาะหน่อยเหยาะ เหยาะซอสเหยาะซอส
กินข้าวเยอะๆก่อนก็กิน
มันไม่
แล้วคุณยายไปทำให้ ไปยายทำให้กินข้าวก่อนลูกกินข้า
ยอดเลยครับเพื่อน
จะให้มันเย็น
เพื่อนๆครับบัตเตอร์กินเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสุดยอดเลยไหมครับ อ่าบีบตรงนี้นิดนึง
นี่ค่ะ ขอตัดหน่อย
โอเค อ่ะพี่ต้าครับ
เอา
อื้อหือ ตัดหยอดตรงนี้หน่อย โบโลน่าโบโลน่า
คอโก้
อุ้ย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าลาโก้ นั่น ไม่ออก
อืมยอดเลย
ผู้ชมผู้ชม
ต้องตัดอีกตัดอีก
อ้าวอ้าว
อืมนั่นแหละตัดไปอีก นั่นแหละตัด เข้าเออนั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่แล้ว
ดูเล็กนิดเดียวเอง เออใส่หน่อย เหมือนไส้เดือนเลย ดีเลยพอละ เอาเนาะ
แต่ก็ใหญ่กว่า ใหญ่
อ๋อพอแล้ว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  อ่ะ อืม อืม
เอารู้ไหมว่านี่คือคือโต๊ะ
ไอ้ตรงข้างนี้มันเป็นเนื้อด้วยนะลูก
เป็นไรลูก
ไง
ยานเปล่า
ยันป่า
แม่ในโค้ก
นี่นี่
ไม่ป้ากินเยอะ
แม่อยากกินคอ
ไม่รู้ไหมว่านี่คืออะไร
อยากกินโค้กนะแม่
เดี๋ยวค่อยกินกินข้าวก่อน
แม่นี่มันคือโต๊ะ
ไม่เอาอะเป็ด
แม่นี่มันคือโต๊ะ
พ่อที่หลกแล้ว
อืมอร่อยจัง
เพราะ ตรงนี้สุกปันถ้าใครชนะได้กินถ้าใครแพ้ได้ดี
อืม
เอาไหม
ครับ
มา ลายยิงปากก็ปาก
ปากนี่
ยิงสุก
จะตีเลย
พักกินเลย จะกิน
ชนแก้ว ชนแก้ว
อย่ากินเยอะเดี๋ยวมันอิ่ม
ว้าวโอเค
ครับกินนะพอพอจะเลยแล้วมันก็จะเจ็บ
อืม
พอเลยแล้วมันเจ็บแน่นอน
ไม่เจ็บ
อ้าวพี่ต้านะ
อ่ะพี่ต้ากินน้ำเย็นกับคุณยายมัน
อืม
จ้า
ไม่เย็นโค้กมันไม่เย็นไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่งั้นพออย่าเพิ่งกินเยอะเลยกินข้าวเยอะๆก่อน พี่ต้าเก่งกินข้าวหลายคำแล้วผักทั้งนั้นเลย
อ่ะเพื่อนกินดิอ่ะกินโชว์เพื่อนๆเร็วๆ
มันผักทั้งนั้นเลยนู่นเห็นไหม
อะไร
เพื่อนมันหมดเลยจ้ะ
ท่านบอกให้ยายใส่เยอะ
พ่อมีฮอทดอกด้วยนะ
นั่นแหละ
มีฮอทดอก มีฮอทดอก
มันแข็ง
แม่เขาทำจากฮอทดอก
อืมชอบกิน
มาลูกอ่ะ อ่าอ่าอ่า
แม่ไอ้แผ่นกระดาษนั้นอยู่ไหนแม่
อันไหนนะลูก
ไอ้แผ่นกระดาษนั้นอะ
ยายา
ต้องหาบัตเตอร์บัตเตอร์ไปไหน
ได้แผ่นกระดาษนั้น
แผ่นกระดาษพิซซ่า
ไหน แผ่นอะไร
ที่เหมือนกัน แผ่นกระดาษโฆษณาพิซซ่า
เนี่ยอะไร
ไม่สน แม่ไม่เห็นนะเนี่ย
อ่ะงับ
จะไม่ได้เอาไปไหนมันปิวเอง
พี่ยายเอาไปเก็บมา
ไม่ใช่ที่ยายเก็บไว้
แม่ โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
พอแล้วเยอะแล้ว
กินข้าวก่อนค่อยเล่น
ไม่ได้
อืม
กินข้าวก่อนค่อยเล่นลูก
อือหือ มาบอกเพื่อนเป็นไงครับเป็นไงครับ
เพื่อน
เออสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ
กินกินคืนเลยคืนเลยแล้วค่อยแม่จะเอาโค้กให้กิน
มองไม่ได้ไปต้องหัวใจ
เฮ้ยลืมใส่ใบนี้โอ้
คืนเลย คืนเลยแล้วแม่เอาโค้กให้กิน
โอ้ไม่ได้ไปต้องหัวใจ
เดี๋ยวกิน
เอาไปใส่ โอ้
กลัวกลัว
ใส่ใส่
จับกลัว
ใส่ของดี
อ่ะกลืนกลืน
นี่มันต้องใส่นี้นิดนึง
มันต้องปิดประตูด้วย
ครับ
อืมใส่ละ
กลืนเลยลูกกลืนเลยไม่ต้องคายออกเก่งมาก กลืนเลย
เอาไหม
ได้ดูพ่อใส่นี่ใบ ใบกัญชา
ได้ไม่ได้
อืมมันร้อนมันร้อนเปิดเปิดมันร้อนไม่เอาไม่เอา
แม่มัน
มันร้อนไม่ต้องไม่ต้อง อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเปิดเลยเปิดเลย เห็นไหมมันเย็นสบายเหมือนแอร์เลยเห็นไหม
พ่อจ๋าจะบอกไป
ไม่เป็นไรนี่ไม่เอาไม่เอา
เหมือนสงสารมันลูกสงสารมัน
เบต้าสงสารเขา เขากลัวฟ้าลูก
เฮ้ยไส้กรอกนี่นะ
บอกว่า
โบโลน่าโบโลน่าทาโก้
บัตอย่าอย่าให้บัตเตอร์กินคำใหญ่พอ
นี่
กินได้ยังกลืนยังเอาน้ำมีไหมนะ
อุ้ย เธอดู
พอแล้วนะมันเตอร์พอแล้วท้องว่างไม่กินอะไรเลยอ่ะ
กลืนแล้ว กลืนเข้าไป
น่าปวดท้องจะเรียนหนังสือนี่
กลืนไป
เรียนไม่ได้
กลืนไป
แล้วก็มี
เออกลืนไป
จะคำเดียว
ครับเหลือคำเดียวโอเคเก่งมาก
นะ ทำไม เนี่ย
ต้มต้มขาหมูก็มีนะครับแม่
เหรอ
ครับเดี๋ยวผม
ก็รู้ไหมว่าตาสามารถทำได้
น้ำพริกต้มขาหมู
จับ
น้ำพริก
แบบนี้
อะไรครับ
อีดาวอีดาวอีดาวเหรอโอ้ย
มามาลุกขึ้นมากินข้าวเออลุกขึ้นมากินข้าว
คนมาเต็มเลย แม่ป้อนหน่อย แม่กินพิซซ่าแม่ป้อนพิซซ่าหน่อย
เฮ้ยน้องจะให้ป้อนทำไมน้องกินเก่งจะตายพี่เบต้า
แม่จะไม่มีแขก
ไหน
ทำอะไรจ้ะ
ไม่ได้ทำของพ่อจะตก
เออ กินแล้วจ้ะ น้ำจ้ะ
ทำไมก็หาพ่อหาแม่ ทำไมก็อยู่ โทษเป็นตัว
บัตเตอร์เดี๋ยวมันตกล้มลูกแตกของพ่อ
ไม่เนี่ยโทรหาเจ้าพ่อ
เย้ ตายแม่กิน
อร่อยเนาะ
แม่กินอยู่
เรียกว่าสับปะรดเนี่ย
เบอร์ผู้ชายแม่
เรียกว่าสับปะรด
ก็ได้หกกระจับเลย
จ้องดูกล้องก่อน
แล้วมันกลัวฟ้าบัตเตอร์อย่าไปกลัวมันกวนมันบัตเตอร์วางตั้งไม่ได้แล้วนั่นขามันหุบแล้วเดี๋ยวตกของคุณพ่อแตก
นี่เก่งมากเลย
นะก็ไม่เอาลูกอย่าไปเล่นอย่างนั้น
ขาหมูแล้วเหรอ
อ่านี่นี่ให้พี่ต้า เขาจะกินโชว์อ่ะ
จ้าก็เก่งน้องก็เก่ง
อ่ะกินโชว์เลย
นี่จ้ะ
อันนี้เพิ่งกินอันนี้
อันนี้เบต้านี่อันนี้ไส้กรอก
ทีหลัง
กินขอบไส้กรอก ไม่ต้องทำคำใหญ่ไม่ต้องคำ
โอ้โห
แม่จะให้หน่อย
ใหญ่มาก
อือหืออ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้างครับ
จะเพิ่งกินอันนี้
อร่อยมากเลย
โอ้โหสุดยอด
ว่าไม่ได้ เฮ้ยดูเขาร้องไห้ดิ
ไม่พอให้ยายกินด้วยพิซซ่า
น่าสงสาร
แม่ป้อนบรอกโคลีให้หน่อย แม่ป้อนบรอกโคลีให้หน่อย
อรี่อ่ะ
ให้คุณยายกับคุณพ่อกินด้วยคนละชิ้น
ไม่ได้
พูดเยอะจะได้ไม่อ้วน
ฉันมียากกับว่าตา
เอามากินกับมากิน
แม่มันก็เลยเกาะข้าว
ยายจะได้เขามากิน พิซซ่า
มาลูกมา
พิซซ่าก็ดีกินยืดกินก่อนแล้ว
หายจูสิหายจูหน่อย
เวลาจะบอกเกิดอะไร ได้
หายจูหน่อยสิ
อันนี้ก็หวานที่กัน
หายจูหน่อยนี่ไงจูอยู่ข้างล่าง จูอยู่ข้างล่างนี่ไง
ไหน เอามาดูดิ ไม่เห็นเลยอยู่ข้างบนนี้
ก็หันมามาดู มันมาดู
ก็เอาตัวอี้มาดิ
โอ้ยอย่าทำ
ถึงจะเห็น
อย่าทำ โอ้ย เพื่อนก็เห็นหมดละ
ดูก็เหมือนกันเลย
เปิดตูดได้ดูปิดตูดได้ดูได้ว่ะ ตาไม่ออกเลย
คืนคืน
แม่
ตอนคืนคืน
ไม่ต้องจบของมึง
กัดนั่นแหละกินเยอะ
อ๋อ
กระดูกมันเยอะ
อืม
ๆกินเยอะๆคืนยัง
แล้ว
แต่มองไม่เห็นเบต้าเลยเนี่ย มันไม่ชัดน่ะ
มันไม่ซัก
ผัก
ไหน
เนี่ย อาบูเชอร์
โอ้ยคุณยายอร่อยมากเลย ข้าวกับผัดกะเพราคุณยายยิ่งอร่อยเลย
เอเต้จูอยู่ข้างในนั้น
มากัดมาหม่ำเร็วบัตเตอร์มาหม่ำเร็ว
ไอ้แต่กระจูอยู่ข้างในนะ
บัตเตอร์มานี่มากินหน้ามันบัตเตอร์ กินหน้ามัน
หน้ามัน
หน้ามัน
พ่อมันอยู่ไกลๆมันเบลอ
เอ้าเหรอ
มันเบลอภาพอ่ะ
ต้องจับแตะหน้าจอแตะหน้าจอ
แย่ว่ะเอามาล่ำเราด้วยผัก
อุ้ย ไม่ต้องเจ็บหน้าจอ
คืนยังเข้าอ่ะ
อืม
คืนข้าวยัง
ตามือมันต้องมันต้องเตะหน้าจออย่างนี้มันจึงเป็นภาพเหมือนเดิม
ถ้ากินข้าวเก่งนะเดี๋ยวพี่เบต้าก็ไม่มีกระดูกละ
ทุกคน
ไม่มีกระดูกละ
คนอยู่นี่
บัตเตอร์นี่ไปให้พ่อลูก บัตเตอร์ เตอร์เบต้าเบต้ามาชิ้นนี้ไปให้พ่อไม่มีใครกินหรอกนี่พ่อเอาพาสลีย์ใส่
โอ้ยจับจูเหรอ จับจูแล้ว
จับก็ไปใส่เอาไปให้
แล้วก็ดูข้างหลังด้วยครับ
เร็ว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 
โอ้ยจับจูแล้ว
เออจับตูดก็จับไปมา อ่ะบัตเตอร์เบต้านี้ถือดีๆนี่ไปให้พ่อเร็วเร็ว
อะไร
เบ เอานี้ไปให้พ่อกินด้วย
จุ๊บจุ๊บมาเราคนดูก่อน
เอาโมเตอร์
คน ดู จุ๊บจุ๊บปากเป็ด
เอาหัวเข้า
เบต้า
เวลาหัวเข้า
ได้ยินคุณแม่บอกไหมนี่
อืม ไม่ยิน
เออ
เอาไปให้คุณพ่อครับ
ไม่จับ
อ่ะอ่ะเอาไปให้พ่อ
ไม่รู้จัก
มันกลัวมันกลัว อ่ะถือทั้ง
นี่
เรา
สีไม่
สองมือ
ดูต้องจับหมามา
เห็นเหรอ
ไม่เป็นไร
นี่สิ
กลับไปก็ได้
อ่ะบัตเตอร์เอาให้พ่อบัตเตอร์ถือให้พ่อลูกเอาไปให้ป้อนพ่อให้พ่อกิน
แม่ แม่อันนี้มันติด
มันมีใบพาสลีย์ไม่มีใครกินหรอก
ใช่ไหมเรื่องกันนะ
มาดูดิ
ฮะ อ่ะเบต้าไปให้คุณยาย
ยังไม่ได้กินเลย
เอาไปไม่ได้กัดให้คุณยายเบต้าบัตเตอร์เอาไปให้คุณยายเอานี้ไปให้ยาย ให้คุณยาย
จับจ๋อ จ๋อจ๋อ
ถือดีๆถือสองมือด้านนู้นด้วยเอออ่ะถือไปให้คุณยาย
ทุกคน
โอ้ขอบคุณมาก
เอาไปเจ้าป้อนไหมป้อนไหม พอแล้วพอแล้วพอ
ไม่เอาอยากวางไว้ตรงนี้
เบ็ดจะหมด พอแล้วลูก
เธอจ้าได้อะไรบ้างวันนี้ได้งานอะไร บอกบ้าง
เบต้ามากัดเบต้ามากัดลูก
จ้าทำงานอะไรบ้าง
เอาสอง สองจับหน่อยอ่ะ
ตื้อสองตับเอง
อืมสองจับ
ไง
เบต้ามากัดพิซซ่า
ซูมจับไหม ซูมจับได้นะ
บัตเตอร์เบต้ามาเตอร์ เบต้าครับ
เอา
ไม่ดำจัง
นี่
เบต้า
พ่อ ครับครับ รู้สึกดีอะไรไหมครับโอ้ไม่ดี
เบต้ามากัดลูก
เฮ้ยขอป้อนหน่อย
อืมกินด้วย เนี่ยให้จับกินด้วย
กินด้วยอ่ะ
จ๋อ จ๋อจ๋อ
ฮอทดอก
ดอกฟ้าแล้วนี่
ไม่เอาให้จับ
กินได้ไหม
ไปกินน้ำเปล่าไหมอร่อยไหม ให้รักมา
เดี๋ยว
เอาไหมครับ
ไปต้ามากัดลูก ตามมา
เต้นโชว์ก่อน
ตามมา
เยโอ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 เอชเโอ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 
มาไปตา ตาครับ ตาครับ กัด อืมโอ้ยลูก
อืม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  อืม เฮ้ย อย่า จะมา
เสียงกุญแจดัง
วงลา
โป่งลางโป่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 งลาง
จะจะถือด้วยแต่อยากได้
ไม่เอาไม่เอา
ได้กินข้าวอีกลูกได้ครับ น้องไม่มี
อืม กล้องพอแล้วพอแล้วจะปิดแล้วพอแล้วเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้ว
ไม่เอา
ตกตกตก
แบตมันจะหมด
แล้วมันจะร้อนเหมือนตอนนั้น
นั่นแหละมาพอแล้ว
แล้วเครื่องจะระเบิด
นั่นแหละมาพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วนั่น นั่น
เออ